ตามตลอดทั้งรายการค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับคนที่รักรถโดยเฉพาะนะคะ รถของเราในเรื่องของการดูแลรักษาค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเรามีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาซื้อกับ Joy and Coin ได้ราคาพิเศษแล้วเนี่ยก็ยังได้ พี วี หรือว่าคะแนน แล้วก็สร้างรายได้สร้างอาชีพได้อีกต่างหากด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะตอก็อยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ น้ำยาล้างรถคลีนคาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คุณชรินทร์เส้งลอยเลื่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพูดถึงรถยนต์นิดนึงในเรื่องของการดูแลรักษารถยนต์ คนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ
ครับ
พฤติกรรมในการล้างรถก็มีทั้งล้างด้วยตัวเอง
ครับ
บางคนก็ไปล้างที่ตาม
ครับ คาแคร์
คาแคร์ต่างๆนะคะแต่บางทีถ้ารักมากๆเนี่ยไม่ค่อยถูกใจเขาเช็ดไม่หมดนะคะพี่ชรินทุกซอกทุกมุมบางทีต้องกลับมาดูแลเองใหม่
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับใช่
ค่ะทีนี้น้ำยานะคะในเรื่องของการทำความสะอาดรถยนต์เนี่ยเราจะต้องมีการเลือกพิเศษ เราจะใช้น้ำยาอะไรทั่วไปล้างรถใช้แชมพูหรือบางคนก็ใช้แบบนั้นได้ไหมคะ
ครับได้ครับได้แต่ว่าปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาใช้ล้างแล้วก็เคลือบคนละขวดนะครับมันก็เปลืองค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ อ๋อ
และบางท่านเนี่ยเขาก็ไม่ไม่มีเวลานะครับเขาไปล้างคาแคร์ก็ล้างได้แต่ว่าคือบางอย่างเนี่ยถ้าเราประหยัดยุคนี้ยุคประหยัดนะครับเราต้องล้างที่บ้านก็มีการสร้างกิจกรรมในครัวเรือนด้วยพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าพร้อมตาเสาร์อาทิตย์วันหยุดไม่รู้ไปไหนใช่ไหมครับก็ล้างรถด้วยกันตรงนี้นะครับครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ช่วยกันอืม ก็จะดีกว่าเนาะจริงๆแล้วก็ประหยัดกว่า
ครับ ครับ
หรือบางทีสะอาดกว่าพูดง่ายๆเพราะเป็นรถเราเนี่ยบางทีเราก็ใส่ใจมากกว่าไปล้างตามคาแคร์
ครับใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่
ทุกซอกทุกมุมนะคะ
ครับ
ทีนี้ปัญหาของเรื่องของการล้างรถเกี่ยวกับน้ำยาผลิตภัณฑ์ล้างรถเนี่ย บางคนล้างแล้วสีมันก็หมองมั่งซีดมั่ง
ครับ
เป็นรอยมั่ง มันไม่เคลือบมั่ง
ครับ
หรือมี
ครับ
รอยขนแมวต่างๆ มันก็ไม่ออกบ้าง
ครับ ครับ
นะคะ ความพิเศษของผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างรถคลีนคาเนี่ยนะคะ แตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆทั่วไปตามท้องตลาดยังไงคะ
ครับ ผลิตภัณฑ์ล้างรถคลีนคาร์นะครับใช้ล้างนะครับและก็เคลือบในขวดเดียวกันนะครับซึ่งคุณสมบัติของมันคือกำจัดสิ่งสกปรกทุกอย่างนะครับ
อืม
เช่นคราบแมลงนะครับพวกแมลงที่เราวิ่งรถกลางคืนนะครับ
ค่ะ โอ้ยมีเกาะเต็มรถเลยเป็นจุดๆๆๆๆเนี่ยนะคะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ นี่คือปัญหาหลักนะครับบางบางท่านเนี่ยใช้ที่ปัดน้ำฝนล้างก็มันจะเป็นยังเป็นไขมันอยู่
เป็นคราบยิ่งเลอะเละหนักไปใหญ่ค่ะพี่
ไม่ออก ยิ่งเลอะยิ่งเลอะครับยิ่งเลอะนะครับ
ค่ะ
ส่วนผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็สามารถแก้ปัญหาให้ท่านได้นะครับท่านก็แค่
อืม
เอาผ้าเย็นที่ท่านใช้แล้วนะครับก็เก็บไว้แล้วก็เอาไปชุบน้ำนิดหน่อยนะครับแล้วก็เมื่อคืนท่านก็เอาเนี้ย เอาผ้าเย็นเนี่ยนะครับชุบน้ำแล้วก็เอาน้ำยาเนี่ยครับผสมแล้วก็เอาไปเช็ดกระจกนะครับแล้วก็น้ำล้างออกแค่นั้นเองนะครับไอ้พวกคราบไขมัน
อืม ค่ะ
แมลงนะครับที่ติดที่รถจะออกจะออกให้ได้นะครับนี่นี่นี่เรื่องนะครับนะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ยังมีแบบบางคนก็มีปัญหาอย่างนี้ค่ะพี่ชลินค่ะ ช่วงฝนตกขับรถ โอ้มันเป็นคราบนะ
ครับ
มันปัดก็ยังมองเห็นมองแบบไม่เห็นทางอยู่ดี
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
คือปัญหานี้นะครับท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยล้างล้างเสร็จนะพอฝนตกเอ้ยไม่อยากล้างรถแล้วฝนตกเดี๋ยวมันสกปรกนะครับคลีนคาร์นะครับช่วยท่านได้นะครับท่านล้างเสร็จนะฮะล้างล้างเสร็จแล้วก็เคลือบในตัวนะครับการเคลือบหมายถึงว่าท่านท่านใช้น้ำยานะครับล้างล้างเสร็จ
ค่ะ
รถปล่อยแห้งเองนะครับหรือเช็ดแห้งก็ได้พอเสร็จจากนั้นนะครับผลิตภัณฑ์ที่ท่านผสมตอนแรกนะครับเอาผ้าชุบแล้วก็บิดน้ำบัดหมาดนะครับบิดผ้าบัดหมาดก็ไปเช็ดรถเป็นการเคลือบนะครับ
อืม
ท่านวิ่งรถนะครับถ้าไปเจอฝนอะไรเนี่ยสิ่งสกปรกจะไม่จับ มันจะเป็นฟิล์มครับท่านผู้ชมมันเป็นฟิล์มเคลือบ
อื ม ค่ะ
นะครับมันเห็นข้อแตกต่างเลยนะครับระหว่างรถสองคันเนี่ยอีกคันหนึ่งล้างไม่เคลือบอีกล้างล้างแล้วเคลือบเนี่ยครับพอเราจอดปั๊บเนี่ย รถอีกคันที่ไม่เคลือบนะ
ค่ะ
สิ่งสกปรกจะเกาะติดแต่รถที่
อืม
ที่เคลือบนะเคลือบผลิตภัณฑ์ของของคลีนคาร์นะครับมันจะหลุดฝนชะล้างออกหมดแล้วครับสิ่งสกปรกตรงนี้นะครับ
ฝนมาโดนก็ลื่นหล่นฝุ่นมาโดนก็ไม่จับ
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
คืออันนี้เราสามารถพอเราล้างเสร็จคือเราเอาผ้าเนี่ยชุบน้ำแล้วผสมผลิตภัณฑ์เนี้ยแล้วเช็ดอีกทีหนึ่งแล้วไม่ต้องล้างออกอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ ใช่ใช่ครับ ไม่ต้องครับไม่ต้องบิดหมัดหมัดครับครับครับผม
เช็ดแล้วก็ปล่อยเลยบิดหมาดๆอ๋อมันก็จะเคลือบให้สีดูดีด้วยแล้วฝุ่นไม่เกาะด้วย
ครับ ใช่ถูกต้องถูกต้อง เราไม่จำเป็นต้องไปขัดรถ
ค่ะ
การขัดสีรถนะครับคือบางทีทำให้สีรถมันจะบางนะครับจริงๆการขัดเนี่ยคือการเอาไขมันที่มันเกาะติดที่มันนานๆในรถนะฮะมันเคลือบอยู่นานออกแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเราขัดบ่อยท่านผู้ชม
อืม
สีรถมันจะบาง
ค่ะ
เนี่ยมันจะทำลายสีรถนะครับแต่ผลิตภัณฑ์คลีนคาร์เนี่ยมันจะไปกำจัดไขมันที่เกาะติดอยู่ในรถนะครับซึ่งไขมันพวกนี้มาจากไหนบางทีมาจากคราบน้ำมันเราที่จอดรถใช่ไหมจอดรถเสร็จหรือไม่ขับรถ
อ๋อ
ท้ายรถสิบล้อท้ายเจอเขม่าวควันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ไปรับควันรับฝุ่นมาเต็มที่ค่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละครับพอเรามาบ้านเราล้างก็ไอสิ่งสกปรกคราบน้ำมันมันไม่ออกนะครับบางทีมันไม่ออกนะครับ
อืม
ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ออกนะครับท่านผู้ชมตรงนี้แล้วอีกอย่างนะครับน้องเคยเอารถไปจอดโคนต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
แล้ว มูลสัตว์มูลเอ่อมูลนกอ่ะ
อืม
มูลนกเป็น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 กรดนะครับคือพอพอติดเอ่อพอถ่ายใส่รถปั๊บเนี่ยล้างออกมันจะเป็นดวงมันไม่ออกหรอกนะครับต้องใช้น้ำมันใช้ได้ขัดการใช้น้ำมันใช้ทินเนอร์ขัดเนี่ยสีรถจะจางนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ผลิตภัณฑ์ล้างรถคลีนคาร์นะครับช่วยท่านได้นะครับตรงนี้ช่วยได้นะครับ
ค่ะติดแน่นเลยนะคะ บางทีไปล้างแล้วล้างไม่ค่อยออก
ใช่ใช่
พวกขี้นกหรือยางอย่างแบบจอดใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ยางไม้ใช่ครับใช่ใช่
อย่างเงี้ย โอ้โห
ใช่
ไม่รู้จะเอาออกยังไงนะคะพี่ชลิน
ครับ เอ่อยางไม้ก็แก้ปัญหาได้ครับใช้คลีนคาร์เนาะ ยางไม้ส่วนใหญ่เราไปจอดโคนต้นมะม่วงใช่ไหมยางมะม่วงในสำคัญของท่านผู้ชมนี่คือยางยางมะม่วงนะหยอดเป็นจุดเป็นจุดๆนะครับท่านแค่ใช้ผลิตภัณฑ์คลีนคาร์นะครับสามารถ ช่วยท่านได้นะครับ
มันต้องถู มันต้องไปขูดมันต้อง
ไม่ต้องครับธรรมดาธรรมดาเลยครับล้างธรรมดานะครับท่านท่านผู้ชมครับท่านล้างธรรมดาเองนะครับเอาผลิตภัณฑ์หนึ่งฝานะครับเนี่ยหนึ่งฝาเนี่ยนะครับน้ำสองสองลิตรนะครับผสมกันนะครับตีเป็นฟองนิดหน่อยก็ไปล้างรถให้ทั่วนะครับพอล้างล้างเสร็จนะครับก็ล้างออกใช้น้ำล้างออกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
รถท่านอย่าเช็ดให้แห้งหรือหรือปล่อยแห้งเองก็ได้
อืม
พอรถแห้งแล้วปั๊บไอ้น้ำยาที่ท่านผสมตอนแรกนะครับท่านผู้ชมท่านเอาผ้าไปชุบแล้วก็บิดบิดหมาดๆเหมือนรถตากผ้าแล้วก็ไปเช็ดเลือบเคลือบ
อ
นั่นการเคลือบื
ม
มันสามารถเช็ดเบาะคอนโซลข้างในก็ได้
อ๋อเหรอคะ
คอนโซลข้างในนะครับล้างห้องเครื่องก็ได้ท่านผู้ชม
ค่ะ อืม
ห้องเครื่องพวกคราบไขมันต่างๆล้างได้หมดนะครับและที่สำคัญนะเวลาเจอการสร้างถนนใหม่ๆเจอยางยางมะตอยนะครับ
โอ้โห
นะครับ
ยางมะตอยนี่ปัญหาหนักเลยนะคะ
ปัญหาหนักนะครับปัญหาหนักนะครับตรงนี้ช่วยท่านได้ครับ
ค่ะ ออกเหรอคะ
สบายมากครับตรงนี้นะและไม่ทำลาย
อืม
ผิวผิวพรรณเราด้วย ไม่ทำลายมือ
ไม่ได้ไปกัดมือมันแรงขนาดไปกัดสีรถทำร้ายเราหายใจเข้าไปเป็นอันตรายหรือเปล่า
ไม่ไม่มีนะ ไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่มี
ค่ะ
มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติชนิดหนึ่งนะครับซึ่งสามารถรักษาผิวพรรณมือเราด้วยและมือเรานุ่มนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราผสมไปมือเราสัมผัสเราโดนน้ำยาไม่เป็นอันตราย
ครับไม่เป็นอันตรายครับไม่เป็นอันตราย
สูดดมเข้าไปก็ไม่เป็นอะไรแต่มันสามารถที่จะขจัดคราบต่างๆที่ฝังลึกขนาดแบบยางมะตอยอะไรอย่างนี้ได้เลย
ไม่เป็นอันตรายนะครับ ครับ ได้ครับสบายมากครับนี่สบายมาก
อ๋อค่ะใช้ในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะเห็นเห็นพี่ชลินบอกแค่สองฝานี่พอเหรอคะนิดเดียวเอง
สอง รถคันแค่สองฝานะครับ
ค่ะ
แล้วจะเหลือจากนั้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเหลือจากท่านล้างรถเสร็จนะครับถ้าน้ำยาที่ใช้แล้วมันไม่ดำไม่สกปรกมากอะก็มอบไปแม่บ้าน
ไม่บ้านไปทำอะไรกันพี่
แม่บ้านไปทำอะไรไปเช็ดห้องครัว
อ๋อเหรอคะ
ไปเช็ดห้องครัวเช็ดเตาแก๊สนะครับไปเช็ดเอ่อพวกอ่างอาบน้ำสบายมากครับพวกเอ่อพวกไขมันในครัวเนี่ยออกสบายมากครับตรงนี้นะครับ
อ่า อืมนะคะขั้นตอนก็บอกว่าสะดวกใช้ล้างเสร็จปุ๊บจะปล่อยให้แห้งเลยก็ได้หรือใช้ผ้าเช็ดก็ได้ทีนี้บางคนมีปัญหาถ้าปล่อยให้แห้งเนี่ยถ้าน้ำยาไม่ดีนะคะคุณผู้ชมมันจะมีคราบ
ครับ ครับ ครับครับ
คราบแบบเต็มคันรถเลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับท่านล้างเสร็จนะครับท่านปล่อยแห้งสบายมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เช็ดเคลือบ ที่เป็นจุดน้ำมันคือที่เป็นคราบมันเกิดความสกปรกนะครับมันเดี๋ยวไอ้พวกไอ้ขี้ฝุ่นอะไรไปจับแล้วก็พอแห้งปั๊บมันจะเป็นเป็นขี้ฝุ่นเป็นเป็นดวงเป็นดวงนะครับตรงนั้นนะครับแล้วก็ใช้นี่เคลือบอีกทีนะครับตรงนั้นนะครับสบายมากนะครับตรงนี้
ค่ะ เออ อันเดียวเรียกว่าขวดเดียวแต่ว่าอเนกประสงค์ใช้ได้ล้างรถได้ทั้งคันแล้วก็ด้านในคอนโซลใช้เช็ดฝุ่นเก็บฝุ่นอะไรได้หมดเลยนะคะ
ข้างในนะครับเราสามารถใช้ขัดคอนโซลนะครับขัดเบาะถ้าเป็นเบาะหนังนะครับเบาะ
อืม
เบาะเบาะหนังนะใช้เบาะกำมะหยี่เบาะหนังนะครับหรือเบาะกำมะหยี่เราถอดมาซักได้
ค่ะ
เบาะกำมะหยี่นะครับถอดมาท่านมาซัก
อืม
ไปไปขัดเบาะในร้านขัดเบาะร้านคาแคร์นะอย่างเกือบ สองพัน บาทนะครับ
โหทำทีเกือบสองพัน
เกือบสองพัน นะครับเพราะงั้นเราใช้น้ำยานี้คุ้มเกินคุ้มนะครับใช้
ค่ะ ค่ะ
น้ำยานี้มีมีจดทะเบียนอย.เรียบร้อยนะครับขอที่
คือปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
มีมาตรฐานหนึ่งขวดเนี่ยไซส์ประมาณสัก
<coughs> ครับ
ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะคุณภาพดีขนาดนี้เนี่ยราคานี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ราคานะครับ หนึ่งขวดใช้ทั้งล้างและเคลือบราคาสมาชิกสามร้อยสามสิบบาท
อืม
ราคาทั่วไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อืม ค่ะ
เรามีคะแนนด้วยนะครับห้าสิบคะแนนนะครับห้าสิบคะแนนห้าสิบ
ห้าสิบพีวี
พี วี นะครับ
อ๋อก็คุ้มค่าราคาสมาชิกได้ซื้อในราคาที่ถูกกว่าแล้วหนึ่งขวดเนี่ยน่าจะใช้ได้สักประมาณกี่ครั้งกี่คันคะ
ครับ หนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้มันสิบแปด สิบแปดฝานะครับ
อื
สิบแปดฝาใช้ได้นานครับใช้ได้นานคุ้มครับท่านผู้ชมคุ้มครับ
ม ค่ะ คุ้มเลยถ้าล้างรถนะคะก็นี่แหละผลิตภัณฑ์คลีนคาร์นะคะช่วยคุณได้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะแล้วก็ได้รับมาตรฐานการรับรองแบบถูกต้องด้วยนะคะที่พี่ชลีเล่าให้ฟังเนี่ยบางทีคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นภาพว่า
ครับ ครับ ครับผม ครับ
จริงเหรอสามารถที่จะเช็ดคราบฝังแน่นยางมะตอยมีคราบโอ้โหอะไรที่แบบเลอะขนาดนั้นเนี่ยมันจะเช็ดได้จริงหรือเปล่าแล้วง่ายดายขนาดไหนนะคะแน่นอนว่าเราจะต้องมาพิสูจน์กันด้วย
ครับ ครับ
มีบอกเทคนิคพิเศษด้วยนะคะอ่าลองไปใช้ดูแล้วกันนะคะแต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพิสูจน์กันก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยสามารถที่จะกำจัดคราบต่างๆได้ดีจริงหรือเปล่านะคะช่วงหน้า
ครับ ครับ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอน ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอน ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
โอกาสดีๆ ที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy and Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy and Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆแค่ลอง
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจ ต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น รายการครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน
จะรอช้าทำ
ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่ Joy and Coin ตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัว Joy and Coin กับเราสิคะ
ต้องการ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอน ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอน ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กับผลิตภัณฑ์ Clean Car นะคะ เรียกว่าเป็นน้ำยาล้างรถที่บอกว่าโอ้โห สามารถที่จะขจัดคราบต่างๆเนี่ยที่บอกว่าล้างยากๆได้ออกนะคะ ตอนนี้เราก็เลยเนรมิตเลยนะคะ มีการเตรียมเอาไว้ที่จะทดลองทดสอบให้คุณผู้ชมได้เห็นกันชัดๆเลยค่ะพี่ชรินค่ะ ตอนนี้เรามีอุปกรณ์เยอะเลย เราจะทำอะไรยังไงก่อนดีคะ
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ
ค่ะ
จะมี <coughs> มีน้ำมันเครื่องเก่านะครับ
อันนั้นคือน้ำมันเครื่องเก่าจริงๆใส่ขวดมาเลยนะคะ
น้ำมันเครื่องเก่านะครับ ครับ
ที่ติดชื่อไว้คุณผู้ชมได้เห็น
ครับ ครับแล้วก็นี่เป็นกากน้ำตาลนะครับเพราะกากน้ำตาลหมายถึงว่า
กากน้ำตาล